เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ ใบที่1 2 3 4 5และ6จริงๆครูไพ่ให้5แล้วนี่ก็มาจับซะเยอะเลยมันมือนะคะ เลือกกองไพ่ได้แล้วเดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะว่าความโชคดีใดจะวิ่งเข้ามาหาคุณภายใน1เดือนนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกใบที่1นะ ได้รจนากับสังทอง มันอาจจะเป็นความโชคดีที่คุณก็มึนๆงงๆก็ได้นะ <laughs> ว่าเข้ามาได้ยังไงทรงไหนวะเนี่ยอะไรอย่างนี้ ขอเปิดคำพยากรณ์ของคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะภายใน1เดือนความโชคดีใดจะเข้ามาหาคุณ โอ้ ภายใน1เดือนนี้ก็ช่วงนี้เดือนเมษาเนาะ หน้าไพ่ขึ้นเลย อย่างแรกเลยนะคะ สำหรับคนที่ รู้สึกเหนื่อยกับการทำงานหรือความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ตอนนี้ มันหนักหน่วงและอยากพักอยาก ยุติก่อนอยากเบรกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคุณให้เวลากับตัวเองในการคิดพิเคราะห์ ว่างานนี้คนนี้ความสัมพันธ์นี้ คู่ควรกับคุณไหมควรจะได้ไปต่อไหมนะคะเมื่อคุณหยุดคิดพิเคราะห์คุณจะ ได้ผลสรุปของมันภายใน30วันเลยคุณจะรู้เลย ซึ่งส่วนใหญ่หน้าไพ่ออกมาว่าคุณจะได้ไปต่อนะกับความสัมพันธ์หรือว่าการงานที่คุณคิดว่าแบบจะไปต่อดีไหมมันใช่ทางไหมมันมาถูกทางไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณคิดแล้วคุณตัดสินใจมานานมากเลยนะเรื่องนี้ จากหน้าไพ่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะได้ไปต่อนะคะความสัมพันธ์เช่นกันน่าจะได้ไปต่อ ใครคิดเรื่องเงินทองนะ หาเงินหมุนเงินหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินอ่ะคุณจะได้ผู้ช่วย หรือเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าทีมงานที่ ดีในการ หาลูกค้าหาเงินหรือคิดแบบ brainstorming ด้วยกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องเงินนี้ให้กับคุณนะคะอันนี้เป็นความโชคดีที่คุณจะได้รับนะ สำหรับใครที่เป็นสายมูชอบที่จะไปขอพรสักการะบูชานะคะครูไพ่ท่านบอกว่าความโชคดีที่คุณจะได้รับเนี่ยพรนั้นจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำด้วยถ้าขออย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำนะคะสิ่งนั้นจะไม่ปรากฏในชีวิตคุณ อันนี้เป็นคำแนะนำและคำเตือนนะคะจากครูไพ่เนาะ มีอะไรเพิ่มไหมเอ่ย ดำเนินชีวิตด้วยการใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถคิดตัดสินใจอะไรก็ให้วางแผนนะคะ มีแผน1แผน2แผน3แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จ นี่คือความโชคดีของคนที่เลือกใบที่1นะคะ มาดูใบที่2นะ ความโชคดีใดจะเข้ามาหาคุณภายใน1เดือนนี้ ใบที่2ได้ไพ่พรานบุญจับนางมโนรา แสดงว่ากองนี้นี่ <laughs> กองแรกก็สับสนกองที่2ก็ไปไม่สุดนะคะ รอคอยความโชคดีอยู่นะ มาดูหัวข้อนี้นะคะ มาดูว่าครูไพ่ท่านจะพูดถึงใบที่2ว่าอย่างไรนะ ออกมาพอกันเลยเนี่ย ความ รู้สึกว่าที่ผ่านมาทำสุดแล้วอะ ทำเท่าไหร่ก็ ยังไม่เห็นผลนะ เหมือนอยากหยุดอยากพักอยากเลิกแล้ว แล้วลุยเดี่ยวมาโดยตลอด ดูจากทรงน่าจะเป็นเรื่องงานนะ เรื่องการงานและเรื่องการเงินนะคะ คุณไม่ใช่คนที่ไม่มีความสามารถนะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆเลย พอความเก่งมันบังเกิดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งอย่างมันมาลงที่คุณ เพราะคุณเคลียร์ได้ไง ความรับผิดชอบต่างๆมันเลยมาหาคุณซะเยอะนะคะ มาดูซิว่าความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ คนที่เลือกใบที่2นะคะ โอ้ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะ หรือว่าอะไรที่คุณเริ่มต้นคิดจะทำอะค่ะ ลงมือทำได้เลย ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่ต้องใช้การเจรจาการโน้มน้าวคนการพูดคุยเกี่ยวกับการขายด้วยก็ได้นะคะ จริงๆการขายมันเป็นหลักเลยแหละ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ยอดอย่างที่ต้องการ และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในสายงานของคุณ แล้วก็ในลูกค้าเจ้านายอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วสิ่งเนี้ยมันจะช่วยคุณต่อยอดไปในงานอื่นๆ เพิ่มรายได้อื่นๆให้กับชีวิตคุณด้วยนะคะ มันเป็นช่องทางการหาเงินหนึ่งที่ เอาไปต่อยอดเพิ่มช่องทางการหาเงินอื่นๆที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าแบบมันจะได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย ลงมือทำก่อนนะคะ ลงมือทำปุ๊บมีปัญหาเข้ามาแก้ไขตามหน้างาน งานเนี้ยมันจะทำให้คุณมั่นคงในอนาคตแน่นอน แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินให้คุณได้ด้วย ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์ในภายภาคหน้า ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่2นะ ความโชคดีจะบังเกิดกับคุณแล้ว ลงมือทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ดูไพ่คนที่เลือกไพ่ใบที่3นะความโชคดีใดจะพุ่งเข้าหาคุณภายใน1 เดือนนี้ได้ไกรทองปราบชาละวันวันนี้พลังงานไพ่นี่ <laughs> ดูเดือดมากหน้าไพ่แต่ละกองนี่มาด้วยความสับสนวุ่นวายความเครียด การที่หาบทสรุปไม่ได้ขัดแย้งในใจรุนแรงหรือว่าการที่ไม่มีใครเข้าใจในไอเดียของเราอย่างเงี้ยค่ะ ต่างกันเกินไปก็มีนะอ่ะมาดูว่าคนที่เลือกใบที่3ได้ไพ่ไกรทองปราบชาละวันเนี่ยความโชคดีใดจะวิ่งเข้ามาหาคุณ มีใครอยากมีลูกปะ คู่แต่งงานคู่สมรส หรือคุณแม่ที่เป็น ผู้หญิงก็ได้นะผู้หญิงที่ อยากมีลูกแต่ไม่อยากมีสามีก็มีนะคนที่เลือกกองเนี้ย สามารถปรึกษาทางแพทย์ให้ ตั้งครรภ์ได้นะคะ ส่วนใครที่เป็นคู่สมรสกันวางแผนจะมีบุตรนะได้มีแน่นอนนะคะเร็วๆนี้เลยภายในปีนี้เลย ก็หมั่นดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพแล้วก็ลงมือได้เลยนะคะมีติดแน่นอนได้เป็นแบบ <laughs> มันจะมีทรงที่คนที่ได้ลูกชายกับได้ลูกแฝดอาจจะแฝดหญิงหรือแฝดชายก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าบอกว่าอุ้ยยุ่งมากเลยเหนื่อยมากเลยไม่มีเวลาทำอันนี้ก็จะไม่มีนะคะ <laughs> ถ้าคุณได้ลูกชายจะ เก่งมากๆนะมีเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์แล้วก็ มีสองประเภทถ้าไม่ดื้อสุดเลยแต่เขาดื้อแบบมีเหตุผลนะ เขาดื้อแบบอยากที่จะพัฒนาตัวเองอยากเรียนรู้อยากนั่นอยากนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กที่ว่านอนสอนง่ายนะคะคือโดยมันเป็นพลังงานโดยรวมอะก็เลยต้องอ่านแบบนี้เนาะดูมีความโชคดีอื่นใดอีกไหมคะสำหรับคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีลูกการตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครรอเรื่องความรักปะ จะมาแล้วนะ คนนี้มาด้วยบุญทำกรรมแต่งแต่อดีตการอดีตชาติมาเจอกับคุณ ก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วกันค่ะเพราะว่าการตกหลุมรักครั้งแรกเนี่ยมันจะยังมองไม่เห็นข้อเสีย ถ้าคบกันไปแล้วคุณเจอข้อเสียแล้วคุณรับได้คุณค่อยไปต่อก็ได้เพราะว่ามันเหมือนว่าพอเจอปุ๊บมันจะลุ่มหลงไปเลยอะแล้วเราไม่ทันจะได้สังเกตพิจารณาให้ดีอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ใครทักอะไรมา สักครู่นะคะแอบดูแป๊บหนึ่ง เป็นการไลฟ์ที่ไม่บอกใครเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไม่ได้ดูดวงให้ใครเฉพาะเนาะ อ่ะทีนี้ ในส่วนของเรื่องการงานก็เช่นเดียวกันนะคะงานที่คุณไปติดต่อไปดีลงานไว้ ก็จะประสบความสำเร็จนะแบบฟุกๆแบบงงๆเลยทีเดียวเพราะว่าบางทีคนที่เราไปดีลเนี่ยเขามีอำนาจในการตัดสินใจแล้วเขาเกิดถูกใจคุณขึ้นมานะคะบางทีอ่ะ skill เราอาจจะไม่ถึงตอบโจทย์ตรงนั้นหรอกแต่เผอิญเขาพึงพอใจที่จะเลือกเราอ่ะ ก็เลยแบบเหมือนส้มหล่นใส่เราอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นความโชคดีที่จะได้รับนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะ ไปกันแบบเร็วๆรัวๆเนาะ คนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะความโชคดีใดจะวิ่งชนคุณภายใน1เดือนนี้ ได้พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรพลังงานไพ่วันนี้รู้สึกแบบ <laughs> เหมือนคนที่รอคอยความโชคดีมากๆเพราะว่าชีวิตมันเหนื่อยมันหนักมัน ไม่สมหวังมันเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้รับความยุติธรรมได้แบบอะไรบ้างก็ไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมดอะไรอย่างเงี้ยพลังงานไพ่วันนี้นะ คนที่เลือกใบที่4นะได้พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรความโชคดีใดจะวิ่งชนคุณภายใน1เดือนนี้คะ คุณจะได้รับกัลยาณมิตรนะคุณมีโอกาสจะได้กัลยาณมิตรที่ดีมิตรที่ดีคนที่เป็นคู่หูคุณดูแลคุณ ใส่ใจให้คำปรึกษาคุณนะคะ อย่าไปใจร้อนกับความสัมพันธ์นี้นะ คือคนบางคนมีความรู้สึกว่า การที่มีคนมาดูแลใกล้ชิดใส่ใจอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกอึดอัด บางทีแบบไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าคือดวงคนมันจะได้อะคุณจะเจอคนแบบนั้นอะ บางคนที่แบบ introvert แล้วไปเจอพวก skinship อะไรอย่างเงี้ย แต่อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่าเขาหวังดีเขาปรารถนาดีกับคุณนะคะคนที่จะเข้ามานะไม่ได้บอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบใดนะ ถือว่าเป็นมิตรไมตรีต่อกันนำพาสิ่งที่ดีๆให้แก่กันนะคะอาจจะช่วยหนุนดวงเรื่องโชคลาภให้คุณได้ด้วยคนนี้ มีกรณีที่ เป็นคู่รักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ ดูซิว่ามีอะไรเพิ่มไหมความโชคดีที่จะเข้ามานะคะคุณกำลังมองหาผู้อุปถัมภ์อยู่ใช่ปะ อยากจะให้มาช่วยเหลือแก้ไขเรื่องของปัญหาต่างๆที่แบกรับอยู่คนเดียวเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับ อันนี้เรื่องนี้ก็เกี่ยวนะคือแบบเหมือนบางคนมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่อะแล้วอยากได้หมอที่ดีหมอที่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะเดินทางมาแล้วนะคะมันจะมาจากการที่คุณไปรู้จักกับคนอื่นๆน่ะติดต่อประสานงานกันมาแล้วก็เลยมี connection มาถึงคุณอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เป็น connection จากการทำงานหรือว่าการออกไป สังคม เป็นการออกไปในสถานที่ที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆอะ เคลื่อนไหวไปมาเยอะๆร้านอาหารคอนเสิร์ต หรือว่า ที่ประชุมสัมมนาก็ได้นะคะจะมีโอกาสได้รับการ สื่อสารเชื่อมโยงมากับเส้นทางนั้นแล้วก็จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณนะคะเป็นความโชคดีที่จะได้รับภายใน1เดือนนะของคนที่เลือกไพ่ใบที่4มาดูคนที่เลือกไพ่ใบที่5กันนะคะว่าความโชคดีใดจะวิ่งชนคุณภายใน1เดือนนี้นะคะ ได้พระนารายณ์บรรทมศิลป์ คนเลือกไพ่ใบที่5นี่บางทีแบบว่า หนักจัดแล้วว่าไม่เอาอะไรแล้วอยากจะเททุกอย่าง <laughs> อาจารย์เทไพ่ด้วย เดี๋ยวนะ เก็บไพ่ก่อนโอ้อยากจะเททุกอย่างเพราะอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันรุมเร้ามากๆขนาดไม่ยุ่งกับใครก็ยังมีคนมายุ่งกับคุณทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ใส่ร้ายป้ายสีมั่งมาชวนทะเลาะมั่งขนาดไม่เจอตัวก็ยังจะ ส่งข้อความมาหรือว่าใช้สื่อโซเชียลเป็นประตูสู่การแบบทะเลาะเบาะแว้งกับคุณเลยประมาณเนี้ย ก็อยากให้มีจิตใจแน่นหนักเข้มแข็งไว้นะคะคือ เขาเรียกอะไรนะ เขาบอกว่าคนเราถ้าไม่มีความโดดเด่นหรือว่าไม่มีความน่าสนใจจริงๆมันจะไม่มีใครมายุ่งกับคุณนะคะแสดงว่าให้คุณภูมิใจไปเลยว่าคุณ <laughs> มีความโดดเด่นน่าสนใจเป็นที่ อิจฉาริษยาของผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณทำได้ดีกว่าเขานะ ถึงได้มีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ นอกจากจะใช้สติปัญญาความมั่นคงทางใจความที่แบบว่า ใจเย็นคุณธรรมในการรับมือเรื่องนี้แล้วนะให้คุณโฟกัสเรื่องของการทำงานของคุณ คือไม่ต้องสนใจหรอกว่าใครจะอะไรยังไงเราทำงานของเราหาเงินของเราใช้เงินของเรา <laughs> มีความสุขกับชีวิตไปเลยนะคะก็จะลดเรื่องของความน่าปวดหัวตรงนั้นให้กับคุณได้นะมาดูว่าความโชคดีที่คุณจะได้รับภายใน1เดือนสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่5นะคะโอ้ทำไมไพ่ออกคล้ายๆกันเลยนะ คุณจะได้มีช่วงเวลาที่สงบสุขในชีวิตนะคะคืออาจจะได้ไปปลีกวิเวก ไปหาที่ที่ ได้พักผ่อนหย่อนใจ อาจจะไปคนเดียวได้ด้วยหรือว่าไปกับหมู่คณะแต่เป็นหมู่คณะที่ ไม่ toxic อะค่ะไม่ยุ่งเรื่องของใคร ไม่มีใครยุ่งของคุณแต่ไปกันเป็นทีมเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการแคมปิ้งที่ ไปคนเดียวแล้วไปเจอคนอื่นในนั้นที่ไปคนเดียวเหมือนกันและเป็นสถานที่ฮีลใจได้พักผ่อนได้มุมมองใหม่ๆได้สัมผัสกับธรรมชาติหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีกรุ๊ปการนัดแบบนี้เยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะลองเสิร์ชดูคุณไปแล้วคุณจะได้ชาร์จแบตคุณจะได้สบายใจมากขึ้นพอคุณได้พักผ่อนปุ๊บคุณจะกลับมาลุยงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะความโชคดีของคุณก็คือนอกจากคุณมีโอกาสจะได้ไปแบบนั้นแล้วก็ ยังมีคนมาชวนคุณไป ปลีกวิเวก เผลอๆได้ไปปฏิบัติธรรม ได้ไปอุทิศบุญกุศลอะไรอย่างนี้ด้วยนะ คือเหมือนมันเหนื่อยมากแล้วอ่ะใจมันเหนื่อยแล้วมันอยากพักแล้วอ่ะมันเหนื่อยไปถึงจิตวิญญาณของคุณเลยอ่ะก็เลยอยากหาความสงบ คุณจะมีโอกาสได้ทำ จะสามารถลางานได้ไปชาร์จแบตตัวเองได้แบบนี้นะคะก็เป็นความโชคดีคุณจริงๆเมษามันเป็นช่วง vacation เนาะ เป็นช่วงการพักผ่อนอยู่แล้วคุณอาจจะเลือกการพักผ่อนที่ไม่ได้อึกทึกคึกโครมไม่ได้ไปแบบว่า dancing party เมาริมหาดอะไรอย่างนี้ไม่คุณไปที่ที่สงบ แล้วก็ได้เติมเต็ม จิตวิญญาณของคุณจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณจะได้รับเป็นความโชคดีที่คุณจะได้รับภายใน1 เดือนนี้ค่ะ นี่ของคนใบที่5เนาะมาดูคนสุดกองสุดท้ายใบที่6ได้พระศิวะ โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่6นะไพ่พระศิวะขึ้นช่วงนี้ภาวะอารมณ์ของคุณอาจจะเดาทางไม่ได้ หรือ เข้าสู่วัยทองกันแล้วหรือเปล่าเอ่ยคนเลือกใบที่6หยอกหยอกหยอกนะ คือมันเหมือนกับภาวะอารมณ์ขึ้นลงแบบหาสาเหตุไม่ได้อะค่ะอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่มีเหตุมีผลเลยในการคิดหรือตัดสินใจหรือแสดงออกอะไรอาจจะฟาดอารมณ์ของตัวเองไปใส่คนรอบข้างได้ด้วยนี่ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่6นะนี่ไงใจร้อน ขี้โมโห ใครอาฆาตใครมาดร้ายใครอยู่เนี่ยให้เว้นวรรค ให้ยุตินะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าเรื่องนั้นน่ะมันไม่ได้ เหมือนไม่ยุติธรรมกับเราอะ แต่ว่าบางทีเรื่องของ จะเรียกว่ากฎแห่งกรรมบางคนก็อาจจะไม่เชื่อเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องบางเรื่องปล่อยผ่านมันไปมั่งก็ได้ค่ะเราไม่ต้องเอาทุกเรื่อง มาขยี้ขยำมาแบบว่าหาเหตุผลมา ทำทุกอย่างให้มันตรงตามใจเราหมดทุกอย่างอะไรแบบนั้นนะคะมันจะเครียดมากมันจะไม่มีความสุขในชีวิต เปิดพระศิวะได้พระศิวะนะคะแล้วก็พระโคนนทีอีกด้วยมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอยู่ในช่วงที่ต้องแบกรับภาระต่างๆให้กับ ดูแลคนในครอบครัวหาเงินหรือว่ารับงานหนักทำงานที่มันเหนื่อยอ่ะ มันก็เลยไป มี ผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกของคุณเยอะ พอมันกระทบเยอะปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าทำให้เราเป็นคนขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยังไงดี อย่าลืมความเป็นเด็กในตัวเองนะขอพื้นที่เล็กๆที่ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหมอะไรกัน <laughs> จะได้ เขาเรียกว่า จะได้ไม่กดดันเยอะอะค่ะ จะได้หาความสุขให้กับตัวเองได้มาดูว่าความโชคดีภายใน1เดือนที่คุณจะได้รับเนี่ยคืออะไรนะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่6อ้าว คุณจะได้มีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคุณจะได้ตัดจบกับ ปัญหาที่มันทำให้คุณเกิดภาวะอารมณ์ ไม่สู้ดีเหล่านั้นนะคะ บางคน หมดรอบเดือนพอดีก็เลยหายภาวะขึ้นขึ้นลงลงทางอารมณ์ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะก็มันจะทำสิ่งที่โชคดีที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยนอกจากจะตัดจบภาวะอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงของคุณแล้วจะทำให้คุณมีความมั่นคงในอารมณ์ความรู้สึกในตัวของคุณเองมากขึ้นด้วยนะคะทำให้คุณมีสติปัญญาความคิด การที่ รู้จักวางแผนการใช้ชีวิต การแสดงออกแบบ ค่อนข้างพินิจพิเคราะห์ก่อนที่จะแสดงอารมณ์ออกไปอะค่ะเหมือนเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้อะไรประมาณนี้นี่ก็ถือเป็นความโชคดีนะเพราะว่าบางคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มันจะพังหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การงาน บางคนการเงินก็มีปัญหาได้ด้วยเพราะว่าคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าฟังแล้วไม่อยากซื้อของอะไรเงี้ยก็เป็นได้ปิดดีลไม่ได้เพราะว่าคุณใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลก็เป็นไปได้นะคะ อ๋อ พอคุณหายภาวะอารมณ์แบบนั้นปุ๊บคนรอบข้างจะเริ่มเข้ามา คอเคลียร์กับคุณละจะเริ่ม นำสิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาให้คุณนะคะเป็นความโชคดีแบบต่อเนื่องอ่ะ พ่อศิวะขึ้นอีกแล้วสำหรับใครที่อยู่ในช่วง น่าจะวัยทองไหม อ๋อแก้ไม่ได้เป็นวัยทองเนาะเป็นเรื่องของฮอร์โมนอ่ะปรึกษาแพทย์นะถ้าใครวัยทองแล้วนะคะให้ปรึกษาแพทย์แล้วก็หมั่นหาอะไรทำเพื่อที่จะลดภาวะความรุ่มร้อนในอารมณ์นั้นลงไปนะคะคือบางที มันควบคุมยากเนาะถ้าเป็นภาวะนั้นก็ให้เราหมั่นรู้ตัวอยู่เสมอนะคะแล้วก็หาสิ่งที่มาทำให้เกิดประโยชน์ทำให้ตัวเองยุ่งๆเข้าไว้ มันจะได้ไม่มีเวลาไปแบบ ไปฟาดงวง <laughs> ฟาดงาใส่คนอื่นทำให้ยุ่งให้เหนื่อยให้เพลียไปเลยค่ะครูไพ่แนะนำอย่างนี้นะคะแล้วก็ จะเป็นที่รักของลูกหลานนะลูกหลานจะเข้าหาพอเราใจเย็นมากขึ้นเนี่ยเผลอๆลูกหลานเข้าหาไม่พอลูกหลานให้ตังค์ด้วยนะคะอันนี้ช่วงเมษาแล้วส่วนใหญ่ญาติผู้ใหญ่ก็มักจะได้ตังค์จากลูกหลานเนาะฉะนั้นทำตัวให้น่ารักตั้งแต่วันนี้เลยแล้วคุณจะได้แบบว่าเงินแบบ สะพัดอะ <laughs> นะคะจากลูกๆหลานๆสำหรับผู้ที่เป็นวัยทองนะคะ